หนุ่มหล่อเสียงดีที่ทำเอาหลายคนฟังแล้วถึงกับเคลิ้มไปตามๆกันสำหรับบิวกิ้นพุฒิพงศ์นักร้องนักแสดงหนุ่มที่น่าจับตามองแห่งปี เพราะล่าสุดขึ้นแท่นเป็นพระเอกซีรีส์เรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอ ประกบคู่กับพีพีคู่จิ้นสุดฟินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กระแสดีไม่เคยแผ่วเลยจริงๆสำหรับหนุ่มหน้าใสบิวกิ้นพุฒิพงศ์อัศรัตนกุล ที่แจ้งเกิดจากการรับบทเป็นหมอเต่าในซีรีส์รักฉุดใจนายฉุกเฉิน แถมยังฝากเสียงร้องสุดหวานละมุนให้แฟนๆได้ฟังในเพลง You Are My Everything จนกลายเป็นศิลปินเต็มตัวภายใต้สังกัดนาดาวมิวสิกไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เรียกได้ว่าเล่นละครก็ได้ ร้องเพลงก็เพราะ แบบนี้ใครก็อยากรู้จักหนุ่มบิวกิ้นให้มากขึ้น ก็มาทำความรู้จักกับหนุ่มคนนี้ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ บิวกิ้น หรือพุฒิพงศ์อัศรัตนกุล เกิดวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตร กรุ๊ปเลือด บี ปีที่เข้าวงการคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แจ้งเกิดจากบทหมอเต่า เรื่อง My Ambulance รักฉุดใจ นายฉุกเฉิน บิวกิ้นพุฒิพงศ์อัศรัตนกุล เป็นนักร้องและนักแสดงชาวไทยที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักจากการรับบทเป็นหมอเต่า ในละครเรื่อง My Ambulance รักฉุดใจนายฉุกเฉิน นักแสดงในสังกัดนาดาวบางกอก และเป็นศิลปินภายใต้สังกัดนาดาวมิวสิก บิวกิ้นเกิดวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนเซนคาเบียน และศึกษาต่อที่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์หลักสูตรนานาชาติ มีดีกรีเป็นถึงเดือนคณะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อีกด้วย เข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการเป็นนักแสดงในสังกัดนาดาวบางกอก จากการแนะนำของปิยะเสวตพิกุล หลังจากนั้นก็เริ่มมีงานเดินแบบ ถ่ายแบบ ถ่ายโฆษณา และมีผลงานการแสดงเช่น ซีรีส์เรื่องพลีท เสียงเรียกวิญญาณ ภาพยนตร์เรื่องน้องพี่ที่รัก และมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักมากขึ้นจากการรับบทเป็นหมอเต่า นักศึกษาแพทย์ปีที่ หก ที่มีความเฮฮา รักเพื่อนและนิสัยดี ทำเอาหลายคนชื่นชอบในความทะเลนน่ารัก ในซีรีส์เรื่อง My Ambulance รักฉุดใจนายฉุกเฉิน และบิวกิ้นยังได้รับโอกาสให้ร้องเพลง You Are My Everything เพลงประกอบซีรีส์ของเรื่องนี้อีกด้วย เรียกว่าเป็นซีรีส์ที่แจ้งเกิดให้กับหนุ่มบิวกิ้นโด่งดังเป็นพลุแตกเลยก็ว่าได้อีกทั้งเจ้าตัวยังมีผลงานอื่นๆให้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องเช่น เป็นพิธีกรในรายการต่างๆทาง YouTube ช่อง Good Day Official และด้วยความที่บิวกิ้นมีเสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์ ทำให้เวลาต่อมา หนุ่มบิวกิ้นหันไปเอาดีในด้านงานเพลง และขึ้นแท่นศิลปินเต็มตัว ภายใต้การดูแลของค่ายนาดาวมิวสิก พร้อมปล่อยซิงเกิลแรก เพลงแห่งความคิดถึงเพลงกอดในใจโดยได้เจเจ กฤษณภูมิ พิบูลสงคราม มาร่วม featuring ในท่อนแรปของเพลงนี้อีกด้วย ในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม บิวกิ้นขึ้นแท่นเป็นพระเอกเต็มตัวในซีรีส์วายชวนฟินเรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอ ประกบกับคู่จิ้นสุดฟิน พีพี ที่เคยสร้างความฟินมาแล้วในเรื่อง My Ambulance รักฉุดใจนายฉุกเฉิน งานนี้มารับบทเป็นพระเอกนายเอกกันทั้งคู่ รับประกันความฟินคูณสองแน่นอน นอกจากนี้หนุ่มบิวกิ้นยังได้ cover เพลงดังลงใน YouTube นาดาวมิวสิก ใครที่คิดถึงผลงานและกำลังรอติดตามซีรีส์ของเจ้าตัวอยู่นั้น ก็คลิกเข้าไปฟังเพลงเพราะๆของหนุ่มบิวกิ้นไปฟังพลางก่อนก็แล้วกันนะคะสำหรับผลงานด้านภาพยนตร์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด น้องพี่ที่รัก ผลงานละครและซีรีส์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พลีทเรียกเสียงวิญญาณ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง My Ambulance รักฉุดใจนายฉุกเฉิน และ One Year สามร้อยหกสิบห้า วัน บ้านฉันบ้านเธอ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แปลรักฉันด้วยใจเธอ ผลงานเพลง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ไม่กลัว ร่วมร้องกับไทแทนที่ประสาน และเสียงเรียกวิญญาณ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง You Are My Everything ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กอดในใจ และกีดกัน ผลงานมิวสิกวิดีโอ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แค่เธอเท่านั้น ศิลปิน No One Else ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด The Diary ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รักติดไซเรน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เหนื่อยใจศิลปินคืออิงค์วรันธร พิธีกรรายการ Love Mission ทาง YouTube Channel Good Day Official รายการ Game of Teen ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า รายการเที่ยวมั่วซั่วทาง YouTube Channel Good Day Official ครบครันทั้งเรื่องหน้าตาที่พ่วงมากับความสามารถด้านการแสดงและการร้องเพลงเลยจริงๆนะคะ เพราะแบบนี้ใช่ไหมแฟนๆถึงได้ติดตามและถามถึงผลงานของหนุ่มบิวกิ้นอยู่ไม่ขาดสายเลย เอาเป็นว่าใครที่กำลังรอชมซีรีส์หรืออยากฟังซิงเกิลใหม่ๆจากหนุ่มคนนี้อยู่แล้วก็ขอให้อดใจรออีกนิดนึงนะคะ ไม่นานเกินรอทุกคนจะได้ดูและฟังกันเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบติดตามข่าวสารบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ